สวัสดีค่ะ แป๋มค่ะ พวกเราคือ Viira Training และนี่คือคลาส Backbend Flow ยืดผ่อนคลายสบายหลัง วันนี้แป๋มอยากจะชวนทุกคนมาฝึก flow ง่ายๆ เพื่อเปิดหน้าอก ยืดหัวไหล่และเพิ่มความแข็งแรง เพิ่มความยืดหยุ่นของหลัง เพื่อที่จะเข้าสู่ท่าในกลุ่ม backbend ได้อย่างปลอดภัย สามารถฝึกได้ตั้งแต่ผู้ฝึกเริ่มต้นไปจนถึงผู้ฝึก advance ที่ต้องการเพิ่มความยืดหยุ่น และต้องการเข้าสู่ท่าได้ลึกขึ้นค่ะ ไปเจอกันในคลาสได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มฝึกกันเลยนะคะ นั่งสบายๆที่ easy cross leg นะคะ ผ่อนคลายหัวไหล่ ผ่อนคลายลำคอนะคะ หลังจากนั้นเราค่อยๆ ส่งมือขวาขึ้นไปด้านบน แล้วอ้อมมือขวาไปจับที่หูซ้าย แล้วค่อยๆ กดศีรษะลงไปที่หัวไหล่ด้านขวา อยู่ตรงนี้5ลมนะคะ 1 2 3 4 5 ค่ะ หลังจากนั้นค่อยๆ เอื้อมมือนะคะ ไปที่หลังศีรษะ แล้วค่อยๆ กดศีรษะลงไปที่ 45 องศานะคะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ ค่อยๆ กลับมาตรงกลางนะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ ส่งมือซ้ายขึ้นมา อ้อมมือซ้ายไปจับที่หูขวานะคะ แล้วค่อยๆ กดศีรษะลงไปที่หัวไหล่ด้านซ้าย 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ เอื้อมมือไปที่ด้านหลังศีรษะนะคะ กดศีรษะลงไปที่ 45 องศา 1 2 3 4 5 ค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ หลังจากนั้นมือทั้งสองของเราประสานไว้ที่ด้านหลังศีรษะนะคะ หลังจากนั้นหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆ กดศีรษะลงมาคางชิดอกนะคะ 5 ลมเช่นกัน 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ มือทั้งสองนะคะ ประสานไว้ที่ด้านหน้า แล้วใช้กำปั้นของเรานะคะ ค่อยๆ ดันคางของเราขึ้นไปหาเพดานเลย 1 2 3 4 5 ค่ะ คลายค่ะ ต่อมานะคะ มือทั้งสองของเราประสานขึ้นไปด้านบน หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆ เอนลำตัวไปทางด้านขวานะคะ สายตามองผ่านแขนซ้ายไปเลย 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ กลับมาตรงกลาง ยืดตรงนี้หายใจเข้า1ที หายใจออกเอนลำตัวไปทางด้านซ้าย ตามองผ่านไหล่ขวา 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ หลังจากนั้นยืดและหายใจเข้าตรงนี้1ที ทวิสลำตัวไปทางด้านหลัง แขนซ้ายนะคะ จับที่เข่าขวา และทวิสนะคะ มองไปทางด้านหลังเลย 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้า1ที หายใจออกค่ะ หมุนตัวไปทางด้านซ้าย ทวิสตัวไปทางด้านหลัง มองไปทางด้านหลังเลย 1 2 3 4 5 ค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ หลังจากนี้เราจะมาเจอกันที่ all four position นะคะ เราจะทำ cat cow กันตรงนี้ 5 ครั้งเนาะ โอเคค่ะ หายใจเข้า เราจะยืดอกหย่อนท้อง หายใจออกเก็บคางโก่งหลัง 1 หายใจเข้ายืดอกหย่อนท้องตามองด้านบน หายใจออกเก็บคางโก่งหลัง 2 หายใจเข้ายืดอกหย่อนท้องตามองบน หายใจออกเก็บคางโก่งหลัง 3 หายใจเข้ายืดอกตามองบน หายใจออกเก็บคางโก่งหลัง 4 รอบสุดท้ายค่ะ หายใจเข้าตามองด้านบน ยืดอกหย่อนท้องนะคะ หายใจออกเก็บคางโก่งหลัง 5 หลังจากนั้นเรามา neutral position นะคะ เราจะส่งมือขวานะคะไปทางด้านหน้า 45 องศาเนาะ แล้วส่งขาซ้ายไปทางด้านหลังนะคะ หายใจเข้าเราจะหย่อนท้องนะคะ พร้อมๆไปกับการยืดแขนและยืดขานะคะ ยกแขนและขาขึ้นมาค้างตรงนี้ 5 ลมนะคะ 1 2 ตามองด้านบน 3 4 และ 5 ค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำศอกและเข่านะคะ มาชนกันโก่งหลังตรงนี้ 5 ลมเช่นกัน 1 2 3 4 และ 5 หลังจากนั้นเราจะยืดออกมานะคะ และอ้อมมือไปจับเท้าจากทางด้านหลังนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราหายใจเข้า เราจะเตะขาขึ้นไปสูงๆเลย ค้างตรงนี้ 5 ลม 1 2 ตามองด้านบนนะคะ 3 4 และ 5 ค่ะ ค่อยๆกลับมาตรงกลางค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเปลี่ยนข้างนะคะ มือซ้ายของเราจะยื่นไปด้านหน้านะคะ 45 องศา มือขวาของเรา ขออภัยค่ะ เท้าขวาของเรานะคะ จะเตะไปทางด้านหลังเนาะ หายใจเข้านะคะ เราจะยกขาและยกแขนของเราขึ้นมาหย่อนท้อง ค้างตรงนี้ 5 ลมเนาะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ หลังจากนั้นเราจะค่อยๆเก็บศอกและเข่าของเรามาชิดกันนะคะ โก่งหลังตรงนี้ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ หลังจากนั้นเราจะส่งแขนไปทางด้านหน้านะคะ ส่งขาไปทางด้านหลังและอ้อมแขนมาจับเท้าของเราจากทางด้านหลังเนาะ หายใจเข้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ยืดขึ้นส่งขาสูงขึ้นไปเลย 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ โอเค กลับมาตรงกลางค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำ puppy pose นะคะ เราจะส่งแขนของเราไปทางด้านหน้านะคะ แล้วค่อยๆหย่อนคางและหย่อนอกของเรามาชิดที่แผ่นแมทนะคะ 5 ลมตรงนี้เช่นกัน 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ โอเค กลับมาตรงกลางนะคะ ตั้งส้นเท้าขึ้นมานะคะ พร้อมๆกับยกสะโพกขึ้นเจอกันที่ downward facing dog สำหรับใครที่ยังตึงๆอยู่นะคะ สามารถย่ำเท้าซ้ายขวาตรงนี้นะคะ เราจะอยู่ตรงนี้ 5 ลมกันก่อนเนาะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะก้าวเท้าขวามาตรงกลางระหว่างมือ และหย่อนเข่าซ้ายลงไปวางที่พื้นนะคะ วางหลังเท้าซ้ายลงไปเลย หลังจากนั้นหายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกเราจะวาดแขนไปด้านหลังนะคะ มือประสานกันที่ด้านหลังเลย หายใจเข้ายืดอกตรงนี้นะคะ พร้อมๆกับการที่เราจะหย่อนสะโพกลงให้ใกล้กับแผ่นแมทนะคะ และใครที่ไหวนะคะ ลองปล่อยนิ้วชี้ออกมานะคะ จินตนาการว่าเราจะเอานิ้วชี้ของเราไปแตะที่แผ่นแมทนะคะ อยู่ตรงนี้5ลมเนาะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ โอเค มือวางข้อเท้านะคะ ต่อมาเราจะเปลี่ยนข้างเนาะ ทักส้นเท้าขึ้นมา หลังจากนั้นเราจะส่งขาไปด้านหลังเจอกันที่ downward facing dog เปลี่ยนข้างค่ะ ก้าวเท้าซ้ายมาระหว่างมือ วางเข่าขวาลงไปกับพื้นนะคะ แล้วก็วางหลังเท้าขวาลงไปกับพื้นเช่นกัน หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกนะคะ วาดมือไปทางด้านหลังประสานมือ จากนั้นหายใจเข้าตรงนี้หนึ่งลม ทิ้งนิ้วชี้ออกมานะคะ หลังจากนั้นหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆกดสะโพกลงให้ใกล้พื้นนะคะ แล้วก็พยายามเราจะแตะนิ้วชี้ไปที่แผ่นแมทนะคะ อยู่ตรงนี้5ลม 1 2 3 4 5 กลับมาที่มือวางข้อเท้านะคะ จากนั้นส่งเท้าซ้ายกลับไปที่ downward facing dog พักตรงนี้5ลมก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะส่งขาขวาขึ้นไปเป็น Three-legged dog และงอเข่าขวานะคะ ชี้เข่าขวาไปบนเพดานเลย เปิดสะโพกมาทางด้านขวานะคะ จากนั้นมือของเรา มือซ้ายของเรานะคะ เฉียงไปที่ 45 องศาเนาะ เราจะค่อยๆหย่อนเท้าซ้าย เท้าขวาลงไปด้านหลังเท้าซ้ายนะคะ จากนั้นค่อยๆเปิดอกมาเจอกันที่ Wild Thing เปิดหน้าอกขึ้นนะคะ มือขวาอยู่ที่ข้างหูเนาะ อยู่ตรงนี้5ลม 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ แล้วคราวนี้เราจะพยายามก้าวเท้าขวานะคะ กลับมาที่หน้าแมทเลย แล้ววางเท้าซ้ายลงมาเจอกันที่ low lunge นะคะ หายใจเข้าตรงนี้1ลม หายใจออกนะคะ ค่อยๆส่งมือซ้ายไปแตะที่น่องนะคะ หายใจเข้าตรงนี้แล้วก็ส่งแขนขวามาที่ข้างหู 1 2 3 4 5 ค่ะ มือวางข้อเท้านะคะ เราจะเปลี่ยนข้างส่งขากลับไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะยกเท้าซ้ายขึ้นมา และเปิดเข่าซ้ายไปทางด้านซ้ายไปทางด้านบนเพดานนะคะ แล้วเราจะหมุนมือไป 45 องศา หลังจากนั้นเราจะค่อยๆหย่อนเท้าซ้ายลงไปที่พื้นหลังขาขวานะคะ และเปิดอกขึ้นมาเป็น Wild Thing ตรงนี้ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะค่อยๆก้าวขาซ้ายนะคะ มาที่หน้าแมทเลย วางเข่าขวาลงนะคะ เจอกันที่ low lunge หายใจเข้านะคะ วาดแขนขึ้น หายใจออกนะคะ ค่อยๆส่งมือขวาจับไปที่น่องขวา หายใจเข้าตรงนี้นะคะ ค่อยๆส่งมือซ้ายไปที่หูซ้ายนะคะ อยู่ตรงนี้5ลม 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ กลับมาตรงกลางนะคะ มือวางข้อเท้า ส่งขากลับไปเป็น downward facing dog 5 ลมตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ หลังจากนั้นเราจะค่อยๆโน้มตัวมาด้านหน้านะคะ แพลง เราจะค่อยๆลดลำตัวลงไปนอนคว่ำค่ะ หลังจากนั้นนะคะมือทั้งสองของเรานะคะ วางไว้ที่พื้นเจอกันที่ Sphinx Pose กางขาให้กว้างเท่าแผ่นแมทนะคะ หลังจากนั้นเราจะงอเข่าขวามา มือขวาของเราเอื้อมไปจับเท้าขวา และหมุนข้อมือของเรานะคะ 10 มือของเรามาหมุนมาที่ด้านหน้า จากนั้นเราค่อยๆกดเท้าขวาลงไปให้ใกล้แผ่นแมทมากที่สุดนะคะ เจอกันตรงนี้5ลมเนาะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ ค่อยๆผ่อนออกมานะคะ จากนั้นเปลี่ยนข้างค่ะ งอขาซ้ายขึ้นมา มือซ้ายนะคะ จับไปที่เท้าซ้าย แล้วหมุนข้อมือซ้ายนะคะ 10 นิ้ว หมุน 10 นิ้วมาที่ด้านหน้า จากนั้นค่อยๆกดมือลงมานะคะ กดส้นเท้าลงมาใกล้แมทเลย 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ ค่อยๆคลายออกนะคะ ต่อมานะคะเราจะนอนคว่ำลงไปเลยนะคะ เราจะมายืดแขนกัน เราจะส่งแขนขวานะคะ ไปทางด้านขวาระดับเดียวกับหัวไหล่เนาะ หลังจากนั้นเราจะเปิดลำตัวด้านซ้ายขึ้นมา ขาซ้ายนะคะ เราจะวางไว้ที่หลังเท้าขวานะคะ หายใจเข้าตรงนี้1ลมนะคะ ส่งแขนซ้ายขึ้นไป หายใจออกค่อยๆส่งแขนซ้ายไปจับที่มือขวาด้านหลังของเรา อยู่ตรงนี้5ลมนะคะ 1 2 3 4 5 ค่ะ โอเค กลับมานอนคว่ำเหมือนเดิมนะคะ เราจะเปลี่ยนข้างกัน ส่งแขนซ้ายไปทางด้านซ้ายระดับเดียวกันกับหัวไหล่นะคะ หลังจากนั้นเราจะเปิดลำตัวด้านขวาขึ้นมา หายใจเข้า1ทีนะคะ ส่งแขนขวาขึ้นไป หายใจออกนะคะ เอื้อมแขนขวาไปจับที่มือซ้ายด้านหลัง อยู่ตรงนี้5ลม 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ กลับมานอนคว่ำเหมือนเดิมนะคะ และมือนะคะวางไว้ที่ข้างหน้าอก หายใจเข้าตรงนี้1ทีนะคะ คอบรา หายใจออกนะคะ โด่งสะโพกขึ้นเจอกันที่ downward facing dog จากนั้นนะคะ ก้าวเท้าขวามาที่หลังข้อมือซ้ายนะคะ เข่าขวาอยู่ที่หลังข้อมือขวานะคะ จากนั้นค่อยๆวางเข่าด้านซ้ายลงไปนะคะ เป็น Pigeon Pose หายใจเข้า1ที หายใจออกก้มตัวพับลงไปยืดสะโพกขวานะคะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ หายใจเข้าค่อยๆพยุงตัวกลับขึ้นมานะคะ เราจะปรับเท้าซ้ายนะคะ เราจะเท้าขวานะคะ เราจะดึงเท้าขวามาที่ใกล้สะโพกมากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราจะทำ Mermaid Pose กันตรงนี้ เราจะงอขาซ้ายขึ้นมานะคะ และใช้แขนซ้ายของเราเกี่ยวที่เท้าซ้าย หายใจเข้าตรงนี้1ที วาดมือขึ้น หายใจออกเราจะอ้อมมือขวานะคะ ไปจับมือซ้ายจากทางด้านหลังเนาะ ยืดตรงนี้นะคะ หายใจเข้าตรงนี้1ที หายใจออกเราจะค่อยๆเตะเท้าซ้ายไปทางด้านหลัง เราจะยืดหัวไหล่ขวาตรงนี้ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ โอเค ค่อยๆคลายขาค่ะ จากนั้นเราจะเปลี่ยนข้างนะคะ ยกลำตัวขึ้นไป ส่งขากลับไปเจอกันที่ downward facing dog เปลี่ยนข้างนะคะ ส่งเท้าซ้ายมาที่หลังข้อมือขวา แล้วเข่าอยู่บริเวณหลังมือซ้ายนะคะ ส่งขาขวากลับไปนะคะ เข่าขวาวางที่พื้น หายใจเข้าตรงนี้หนึ่งทีเป็น pigeon pose หายใจออกก้มตัวพับลงไป 1 2 3 4 5 ค่ะ หายใจเข้าค่อยๆพยุงตัวกลับขึ้นมานะคะ ค่อยๆปรับเท้าซ้ายของเราใกล้ใกล้กับสะโพกมากขึ้นเนาะ หลังจากนั้นมองไปที่เท้าขวา งอเข่าขวาเข้ามา จากนั้นใช้มือจับที่ เท้าขวานะคะ เราใช้ข้อศอกของเราเกี่ยวเท้าขวาไว้ หายใจเข้า ส่งแขนขึ้นไป หายใจออกค่อยๆ งอแขนขวา แขนซ้ายมาจับที่มือขวานะ ด้านหลังของเรา หลังจากนั้นหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเตะค่ะ เตะเท้าขวาไปทางด้านหลังนะคะ ฟิลยืดที่ไหล่ทางด้านซ้าย 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ ค่อยๆคลายขาออกมาค่ะ จากนั้นนะคะ ส่งขากลับไปเจอกันที่ downward facing dog ต่อมาเราจะทำ camel pose กันนะคะ เราจะเดินมาที่บริเวณหน้า mat นะคะ ตรงนี้ หลังจากนั้นเราจะวางเข่าลงมา นั่งทับส้นเท้านะคะ แล้วเราจะแยกเข่าออกมาให้กว้างเท่าสะโพกเรานะคะ แล้วเราจะค่อยๆนั่งลงไปกระดูกลองนั่งเราให้นั่งลงชิดลงกับพื้น mat เลยนะคะ แล้วเราจะแยกเท้าออกมาวางที่ข้างสะโพกเนาะ จากนั้นนะคะ มือซ้ายนะคะ วางไว้ที่ฝ่าเท้าด้านซ้ายนะคะแล้วเราจะค่อยๆยกสะโพกขึ้นนะคะ โดยที่มือซ้ายยังแตะอยู่ที่ เท้าด้านซ้ายนะคะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยกสะโพกขึ้น มือขวาวาดไปทางด้านหลังข้างใบหู ส่งสะโพกไปทางด้านหน้า อยู่ตรงนี้5ลมค่ะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ ค่อยๆวาดมือกลับมาแล้วค่อยๆนั่งลงพร้อมๆกันค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ มือขวาวางไว้ที่ฝ่าเท้าด้านขวานะคะ และหายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยืดตัวขึ้นนะคะ ค่อยๆโด่งสะโพกขึ้นและดันสะโพกไปทางด้านหน้านะคะ 1 ทิ้งศีรษะลงไปเลย 2 3 4 5 ค่ะ ค่อยๆวาดแขนแล้วลงกลับมานั่งค่ะ ต่อมาเราจะทำ full camel นะคะ โดยที่มือทั้งสองนะคะ ถ้าใครไหวนะคะ มือทั้งสองจับไปที่ส้นเท้าเลยนะคะ ถ้าใครไม่ไหวอาจจะลุกขึ้นมานั่งแล้วก็ค่อยวางมือไปที่ส้นเท้าเนาะ แต่ถ้าใครไหว เราจะยืนจากตรงนี้เลย เราจะลุกขึ้นมายืนที่หัวเข่าจากตรงนี้เลยนะคะ โดยที่มือของเรายังวางไว้ที่ ส้นเท้านะคะ หายใจเข้าค่ะ โด่งสะโพกขึ้นผลักสะโพกไปด้านหน้า ทิ้งศีรษะลงด้านหลัง อยู่ตรงนี้5ลมนะคะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ ค่อยๆย่อตัวกลับลงมานั่ง สบายๆนะคะ ต่อมาเราจะเตรียมตัวเข้าสู่ท่าสะพานโค้งกันนะคะ โดยที่เราจะส่งขามาทางด้านหน้านะคะ ใกล้กับสะโพก แล้วก็นอนลงไปเลย เราจะทำ bridge pose กันก่อนนะคะ โดยที่เราจะดันสะโพกขึ้นมานะคะ ดันตัวขึ้นมา แล้วมือทั้งสองข้างของเราจะประสานกันที่ด้านหลังนะคะ แล้วกำปั้นของเราจะดันแผ่นแมทนะคะ อยู่ตรงนี้5ลมเนาะ ใช้กำปั้นดันขึ้นไปเพื่อดันอกขึ้นไปสูงๆนะคะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ ค่อยๆวางลง ต่อมาถ้าใครไหวนะคะ จะไปต่อสะพานโค้ง มือทั้งสองข้างของเราวางที่ข้างหูนะคะ หายใจเข้า เอาศีรษะตั้งขึ้นไปบนแผ่นแมทก่อนนะคะ หายใจออกตรงนี้ หายใจเข้าอีกหนึ่งที ค่อยๆผลักแขนขึ้นไป ผลักลำตัวขึ้นไปนะคะ ยืดแขนขึ้นไปสูงๆเลย อยู่ตรงนี้5ลมนะคะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ ถ้าใครไม่ไหวนะคะ นอนลงตรงนี้เลย แต่ถ้าใครไหวอยากไปต่อไปที่ one legged wheel นะคะ ค่อยๆเลื่อนขาซ้ายลงมาตรงกลางแมท ส่งขาขวาขึ้นไปตรงนี้นะคะ แล้วค่อยๆดันอกขึ้นไปอีก เปิดอกขึ้นไปอีกค่ะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ส่งขาซ้ายขึ้นมา 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ โอเค ค่อยๆวางลำตัวลงมา เราจะพักตรงนี้สักครู่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเอานำเข่าทั้งสองของเราเกาะเรามากอดเข่ากันตรงนี้ค่ะ แล้วก็กลิ้งตัวขึ้นลงนวดหลังตรงนี้ก่อน โอเค หลังจากนั้นเราจะส่งเท้าขึ้นไปสูงๆนะคะ มือนะคะจับที่หน้าแข้ง ค่อยๆกดขาของเราเข้ามาใกล้กับหน้าผากของเรามากที่สุดนะคะ จินตนาการเหมือนการทำปัจจิมาธนาสนะในท่านอนนะคะ ตรงนี้5ลมเช่นกัน 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ โอเค กอดขาขวาไว้แนบอกนะคะ หลังจากนั้นหายใจเข้า หายใจออกนะคะ ใช้มือซ้ายของเราค่อยๆดันขาขวาของเราไปทางด้านซ้าย ส่วนแขนซ้ายวางไว้ที่พื้นนะคะทวิสตรงนี้ห้าลมเพื่อคลายหลัง 1 2 3 4 5 ค่ะ โอเค กลับมาตรงกลางค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ดึงขาซ้ายมาแนบอกนะคะ กอดขาซ้ายไว้ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆ ดันเข่าซ้ายไปทางด้านขวานะคะ แขนซ้ายวางไว้ที่พื้น 1 2 3 4 และ 5 ค่อยๆดึงลำตัวกลับมาตรงกลาง แล้วส่งขาทั้งสองข้างนะคะ นอนในท่าสบายๆ เราจะพักกันตรงนี้เลยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมฝึกคลาสในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีค่ะ